สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม FPS Free to Play ที่กระแสมาแรงที่สุดจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้นอกจาก The Final เป็นเกมฟรี โหมดการเล่นสนุกมาก ภาพสวย ความสมจริง เราสามารถทำลายทุกอย่างที่อยู่ในเกมได้ อะไรอะไร อย่ามาสู้กับ ไป วู้ โอ้ย อันนี้เป็นถังระเบิดครับ ตายหนึ่ง อ๋ออยู่นี่ ไปหนึ่ง ไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห มันมาจากไหนกันเยอะแยะ อย่าเพิ่งชอบไปดูกล้องกันอย่า โอ้โห ได้อยู่หนีไปไหน ได้วู้ วู้